ก่อนเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่าคอมเมนต์ที่สำคัญก็คือ กดซุปเปอร์ตังให้แน่เด้อทุกคน
สวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคู่ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bao To เนาะทุกคนเนาะทุกคนมื้อนี้ก็มา อ่า เฮ็ดบุญฮะ
สบายดีสอง Bao
สบายดีแน่มานะสบายดีแน่ลูก
พะ
เออ มื้อนี้ก็มาอ่า โมบุญเนาะทุกคนเนาะทางฝั่งลาวเจิญว่าโมบุญอยู่เฮือนไอโสพนาเนาะเพราะว่าไอโสพนาเฮ็ดบุญนำแม่ที่เสียชีวิตไปแล้ว แต่ก็บ่แม่นอยู่เฮือนอ่าอยู่เฮือนเอื้อยเพิ่นเพิ่นว่า
น้าสาว
ฮะ น้าสาว
เพื่อนน้าสาว
โอ้น้าสาวบ่ ก็มีทีมงานหลายๆคนมามาเนาะบ่จะเป็นเจมส์กูด คำสอคำซีผุนอากอยบ่อิหยังบ่บิ๊ก
การรถ
พื้นที่พี่เด้อเนาะ พื้นที่ขนาดเนาะ เดี๋ยวเขาไปฟังลำนะทุกคน ฮะเละมาหาบิอู้ มาอันเขาเลย แม่นบ่ถือกันอยู่เว้ย โอ้สวัสดีสวัสดีไอโซ
สวัสดีโอ้
โอ
สวัสดี้เนาะโอ้ยยังเดือมตา
แป๊บแป๊บ
ไปขึ้นไปโม่
ฮัลโหล
ไอ้นั่น
อยู่เพื่อนไอโซ เออเมื่อกี้เขาว่าในรถมึงเสียเองเหรอรถเป็นไงจอดอยู่แคมทางเหรอ เออเออแมนแมน เลี้ยวขวาเขามาเลยประมาณอ่าสองร้อยสามร้อยสามเมตรเนี่ยก็เห็นเองหรอกรถหลายๆจอดเดียน เออเดี๋ยวซ้าย เออมึงเห็นเองหรอนี่รถจอดบักโดบักไงนี่จอดทางแคมทาง โอ้ยจะเข้ามาในไอ้แห้ง
แมงเมา
อืม
เมากำลังมา
สบายดีเด้อไอ้เด้อ เออเข้ามาโลด
นั่งคนบ่มันยัง มันยัง
ไปทุกคนเดี๋ยวพาทุกคนขึ้นไปโม่บุญเนาะเมื่อกี้นี่เบาคำสีโทรมาบ่จักทาง เพิ่นบ่จักทางพุ่นนะ เอ้า ลงไป เละ ลงลง โอ้ ลงไปเบิ่ง ลงไป น่ะก็ลูกเลย มันก็จะมีคันมีถูมีเขาเดี๋ยวทุกคนมาใส่เงิน โอ้มาผม
อ้าวเอาบุญน้ำกันเด้อฮะ
เป็นคักๆพวก เนาะ
อันไหน อ๋อเอามันเมื่อก็ได้แล้วเอาแนวกินอันมืออื่นจะให้มันมาใหม่จะขี้ข้าน
จะส่งโลเคชั่นไหนซี่บ่
มันเสาร์จะได้ มันที่นอนอยู่บ่ ให้มันนอนพี่ว่ามันก็เมื่อยให้มันเมื่อพาก็ได้
ส่งโลเคชั่นหน่อยๆ
อืม เป็นคนเบิ่งบ่เป็นเด้
ไปหากินข้าวกินน้ำเด้อพาไปหากินข้าวคอยคุ้นเจ้าแห้งคือกัน เฮาต้องหูจัก บัดแล้วเฮาต้อง คุ้นกันแห้ง
อันนี้คือแม่นการโมบุญอยู่ลาวฝั่งลาวเลยทุกคนเด้อเอาบุญนำกันเอาบุญมาฝาก
จังมีในทั้งมือ
เอาบุญนำกัน
โอ้
เออ
จ้องไอ้เนาะ
เก่งแล้วว่าเฮ็ดซอยซ้ำแล้วไป
โอ้ เก่ง
อันพวกนั้นหันเขาสิเมื่อแล้วที่บอกว่าเก่งผ้าเมื่อแล้วที่บอก แม่น่ะ เอาลูกเข่งเอามันกัน เอาแบบนี้นั่ง
มึงสองเอิญสองเอิญนอกคนนะ
บ่นะบ่นะแค่แต่บ่เบรกบ่ขึ้นมา
จะเพลงเนาะ
ไปลูก ไปทุกคนแล้วแล้วบัดนี้การโมบุญกับบริยากเนาะทุกคนเนาะอยู่ฝั่งลาว เดี๋ยวเราไปลงหับประทานอาหาร อุ้ยมืด เดี๋ยวเราลงไปทำหับประทานอาหารทุกคนนั่งกับทีมงาน
สาวหมอลำมีญาติบิดาพ่อตายปานี
ไปรุมบ่แล้ว
มีอาจารย์บุญทองเป็นพ่อของคอยคุณอ่างตั้งท่านอย่างย่อยืนขอยังยืนอยู่ไปบ่ยอมให้เสื่อมสูญ เสื่อมสูญบ่ยอมให้เสื่อมสูญ
โอ้หักว่ะ
จากนี้จากนี้คุณพระพุทธคุณพร้อมพามคุณพระธรรมพระสงฆ์นำไม่แน่ลิงเบื้องแย่งยังขน้อย อย่าให้น้ำตกต่อยตะกุนเสียงเสียสื่อคอยลือเลิศฟ้าไปหายิ่งเท่านี้ ขอวันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยู่ในที่พี่มีที่มีอยู่ในพิภพ สื่อเสียงนางอย่ามีจบตลอดไปให้ดีล้น ขอเป็นคนคำหูกตัญญูคุณค่าสัญญาว่าในโลกนี้สิขอสร้างแต่สิ่งดี สิ่งใดมัวในโลกนี้ นั่งสุด ภูมิใจเรื่องแดดลมหรือฟืนไฟอย่าให้นางผ่านพอ ถ้าแม่นางสิไปพ่อบอนสนุกเคียงข้อขอให้พ่อแต่สิมวน ทางขาแก่สวยส่วนที่นางน้อยซอยในเด้ อย่านพลาดเพื่อผิดพังคนผู้ฟังให้เตือนแน่ เด้อย่าพ่อย่าแม่เลี้ยงหมอลำผู้นี้ไว้ไปได้โด่งดัง ปานลังคังเสียงคองให้หอมปานเสียงแมงม่วงปลาหอมอยู่หน้าดังหอดบ้านเสียงจ่าตาอ่านในมวนหู ถ้าสาวหมอลำสิได้สู้ให้ได้ผู้เท่าเท่าคนเก่าเก่าพอเอาใจ เบิ่งแน่บาดนางนอนหลับไหลเพิ่นมีบาดยามหอน ถ้าได้นอนเคียงสู้ให้บุญสู้อยู่ซอย ได้ผู้หุ่นใหญ่ๆหรือผู้หุ่นน้อยๆก็ขอให้เขาหักคอยแรงเศร้าให้มันอ่อย ขอให้พ่อแม่คนฟัง เพิ่นหักแพงขาน้อยส่วนซอยอะไรป่า กะจงอีดูปูหน้าทั้งเมตตาปานีเบิ่งอีนางลำนี้ พร้อมทานผู้ฟังทางที่สุขีทุกทุกทาง พร้อมทั้งยาแม่บ้านพร้อมทั้งยาพ่อบ้านในใจซอยซึ้งมา จากนี้ พี่น้องแต่ละบ้าน ที่มาร่วมในงานก็ขอให้สุขสำราญคู่สุขพันยามีหอน ให้สนุกฟังลำก่อนสนุกนอนสนุกนั่งสนุกฟังผู้ขาหมอลำน้อยอ้อยเสียง อ้อยเสียงหมอลำน้อยอ้อยเสียง ขอให้พ่อแม่คนฟังสนุกปอบมาเกี้ยงสนุกเมียงขนมปัง เบิ่งแน่สนุกฟังหมอลำคำมาได้โพสิง ให้สนุกยามนอนเด้งสนุกเต็งตั้งแต่เสือจันแก้วเมื่อขามน้ำจังหัดก้ามาเที่ยงคืน ขอให้พ่อแม่คนฟัง สนุกดึงสนุกคืน ให้บืนที่ต้มอยู่ในบ่อนสนุกนอนลินมักเลี้ยวปืนจี้ไล่โจร หมดทุกคนฟังลำนองแก่พ่อกระเซาผู้สุขยิงยิ่งใส่น้อยนุ่มเห่าคอยเจ้าแก่นแข็ง สาวหมอลำขอหักแพงทั้งยาพ่อยาแม่ และขอหักแพงเท่าแก่จงบอกลูกสอนหลาน ขอนับถือหักแพงตลอดพนักงานทหารตำรวจ หมอลำบอเป็นคนขี้อวดโอ้องค์ทะลุงโตคุณพุทโธธัมโมสังโฆไว้ลำลูกนี่คนอาชีพหากินแต่ยามคำยามหลองยามลำก็ขอคุณศีลคุณธรรมนี่คุณครูคุณพ่อ ให้มาหุ่มมาหอ มาหอมาปกมาคล้องคุณมีพอบุญท้องให้คุ้มครองลูกเต้า คุณบิดามารดาเจ้าเป็นเสาค้อนกึ่งแกนคุณทั่วแดนโลกใต้ขอจงได้ลำคอย ไปว่า หมอลำไส้หุ่นน้อย หมอลำไส้หุ่นใหญ่สู่ไข่บ่ได้เขาให้แลหนี ลำใส่กันคืนนี้
ตอนนี้ก็มาเอาของกินของอยากทุกคน เดี๋ยวมาเบิ่งของกินของอยาก
สีน้ำตาลน่ะดิแล้วเด็กหน่อยผู้นึงค่ะ
โอ้ อันนี้แม่นยังของแกงข้าวปุ้นทุกคน ให้มีจาน บ่มีถ้วยดิ มีแต่จานนี่ มีแต่จาน
โอ้ยอยู่หันอยู่ดีอยู่นี่
เออ เอา
เอาบ่พอเจ้าไหม เจ๊ขาว
ข้าวปุ้นโอ้ยอะไรเนี่ย เป็นอาหารแบบบุฟเฟ่ต์เลยทุกคนเลย ไอ้โซ
ฮะ
ใช่ให้น้อง
เอาเลยเอาเลยเออนั่นแหละ เอากูถือให้เอา
จะกินแล้ววะ
เออกินแล้วแซ่บแซ่บแซ่บ
โอ้ใส่อ้ายใส่นุ่งบักชีมันมาหอดมันเมื่อคือ
ไม่หรอ
เออ
ไม่ยัง
จักมีเวียกบ่ Thank you thank you โอ้ทางนี้มีต้มทุกคน สูตรสูตรโซฟานาบ่เนี่ย ต้มแซ่บเนี่ย
โอ้ยเออแซ่บเหมือนกัน
นี่เขาจะเบิดเขาจะมาเติมเอาเติมเอานะทุกคน แบบอาหารมีสต็อกไว้เพียบ
เหนียวข้าวเหนียวตัวไหนดี
เดี๋ยวบอโต้ขอใส่น้ำตาล อืม เบิดแล้วบ่เจ๊ขาวเบิดแล้วบ่เอาเบิดแล้วบ่ เอายังอีก จะกินข้าวปุ้นบ่ อืม
เจ้าของงานมันก็มานะมายืนเลยนะ
มายืนอีสัง บ่ได้เวียกในงานหยัง โอ้ยบางทีคนตบหมด เข้มข้นขนาด ไอโซตบเองเด้อเดี๋ยวนะ นี่มาเสริมนี่ ไปบัดนี้ทุกคน ว่าแต่อยากย่างแม่นมาเอาเนาะทุกคนเนาะย่ำมืดครบอาหารเพียบ โอ้ถือใจใช่ตุ้ยถือใจเนาะ
เดินพ่อยผ้าของแม่หางมาแค่โกซื้อเครื่องเอาของงามกะเดีย
ได้แล้วทุกคน
บ่มีม่านสิมาแย่มาน้ำแซ่น้ำแซ่ถึงตีแต่หอบด้านม่านกว่ายานถอยพัก
โอ้ทางนี่กระลำเลยทุกคน
มือนี้เจ้าสาเสเตรียมตั้งมีกองบุญให้ตกแต่งมีแบบทางดอกให้เห็นได้เป็นแม่นดี
นี่ขอบคุณนะ
ข้าวญาติพี่น้องผู้อยู่พุ่นอยู่พี่ดอกบอนมีทางไกลมาห่วงโมทนาน้ำมีแต่การเตรียมพร้อม
ว่ามีแต่ แน่นอน ฮะ จะเอาน้ำก่อนมา
มีเกตจำใจกล้าโมทนานิทานแต่งให้บรรลุที่แม่อ้อยเหมือนดำดังกระใจ ผู้อยู่ไกลและไกลก็มาห่วมในงานมาห่วมโมทนาทานอยู่ในวันนี้
แบบว่าระบบฟังลำไปนำทุกคนกินไปนำ
ปาลามีให้มุ่งกังสุขสมหวังทุกทุกทานให้สำลานสื่นซอยป้อมดอยยาสีมี ขอให้ทานจงไงนี่พบแห่งมีความสุขกะอันตรายพ่ายถูกกะยาที่เวินมาได้ จึงว่าให้คือพรลำไตแถมใส่สิทธิโซโลกกะยาเบียดทางให้เหลือทางแต่สิ่งดี จึงว่า สร้างบุญในมือนี้ได้บุญมากมหาศาลย้อนกุศลผลทานที่ทานทำลงไว้ จงสุขกายสบายทอนนี่คือพรนี้ลำทรงด้วยเดชอานิสงส์บุญให้มานี่สวยเจ้านี่แหละเศร้าจงสบาย มีเจ้าภาพยิ่งสายนี่หลายคนบ่แม่นน้อย ใจกะใสซื่นซอยได้โมทนาทานก็ขอให้สุขสำราญนี่หมู่ม่านอย่าเกี่ยว อย่าเกี่ยวหมู่ม่านอย่าของเกี่ยวให้บุญหอดยอดเกี่ยวดีเหนียวแน่นแก่นดี พร้อมญาติพี่น้องร่วมโมทนาทานอยู่ในวันนี้มือนี้ให้สมปรารถนาสุขีสุขังมีพลังมีวังสานี่ดังพายสามสาง สานุกินสนุกสั่งตามแนวทางระบอบไม่คิดแนวใดให้เพิ่นได้เหมือนใจเจ้าผู้สุแนว บาดว่าเจ้าศรัทธาบาดว่าผู้ที่หนึ่งนี่นางสุสดา หรือว่าทางนางเต่าของเจ้าภาพใหญ่ตอนนี้เพิ่นนั้นได้นี่ทำสร้างส่วนกุศล สุดสาดาเอ้ยขอให้สุขเตรียม